วิธีสร้างแผนที่การเดินทางนะครับจากต้นทางนะครับ ต้นทางไปถึงปลายทางเรามีแผนที่นะครับ เราจะสร้างให้รถวิ่งไปตามเส้นทางที่เรากำหนดอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการสร้างแผนที่นะครับ ลักษณะแผนที่ที่มีการเดินทางนะครับ จากต้นทางนะครับ ไปจนถึงปลายทาง มี จี พี เอส ปักหมุดนะครับ บอกตำแหน่งต้นทางและก็ปลายทาง ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราไปที่ Presentation นะครับ คลิก Presentation จากนั้นนะครับ เราก็ไปเอาแผนที่เข้ามานะครับ เราอาจจะดาวน์โหลดนะครับ แผนที่จาก Element เนี่ยนะครับ เข้าไปที่แผนที่แล้วก็ไปพิมพ์ Google Map นะครับ แล้วก็คัดลอก Google Map มาลงตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราเตรียมแผนที่ไว้แล้วนะครับ เราก็ใช้แผนที่ที่เรามีเลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้แผนที่ที่ผมเตรียมไว้แล้วครับ คือตัวนี้นะครับ เราเอาแผนที่เข้ามาใน Canva เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็คลิกแผนที่เข้ามานะครับ เราก็คลิกขวานะครับกำหนดเป็น Background นะครับกำหนดรูปภาพเป็น Background นี่ครับ รูปภาพก็เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น Background นะครับ เคลื่อนขยายอะไรไม่ได้นะครับ เป็น Background เป็นภาพ Background ในแผนใน Presentation เราเลยนะครับ จากนั้นครับ เรามาเอา จี พี เอส นะครับสมมติเรามาที่องค์ประกอบนะครับ ที่องค์ประกอบ เราก็พิมพ์ว่า จี พี เอส นะครับ แล้วก็ Enter นะครับ มาที่กราฟิกครับ มาที่กราฟิกครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกเอา จี พี เอส นะครับ ที่ เราจะใช้นะครับ สมมติว่าผมใช้ตัวนี้แล้วกันครับ ก็คลิกนะครับ เข้ามาแล้วครับ เราก็ย่อลง สักหน่อยนะครับ ผมจะให้ รถนะครับ วิ่งจาก จากตรงนี้แล้วกันนะครับ จาก ถนน ปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับ จากตรงนี้นะครับ จี พี เอส เราจะเริ่มตรงนี้นะครับ ปักหมุดไว้ตรงนี้ และก็ให้ไป ที่ปลายทาง ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ เราก็คลิก Alternate นะครับ เอ แอล ที ในคีย์บอร์ดนะครับ คลิกค้างไว้นะครับ เราก็มาคลิกที่ ภาพ จี พี เอส ของเราครับ ลากลงไปครับ ไปวาง วางนี้ครับ วางเรียบร้อยครับ จี พี เอส จุดเริ่มต้นหรือต้นทางนะครับ เราก็ คลิกเอาให้เคลื่อนไหวสักหน่อยนะครับ มาที่ คลิก จี พี เอส แล้วก็มาที่เคลื่อนไหวครับ หรือ Animation นะครับ แล้วเราก็มาที่ เลือก Animation นะครับ เราจะเอาแบบไหนนะครับ ทีนี้ผมเอาเป็น Pop แล้วกันครับ คลิกที่ Pop ครับ นี่นะครับ ก็จะเด้งขึ้นนะครับ อยากจะให้ขึ้นแบบช้าหรือเร็วนะครับ เอาขึ้นช้าๆแล้วกันครับ ผมก็มาปรับความเร็วนะครับ คลิกกลับมาครับ นี่ครับ จากนั้นครับ ปลายทางของเราก็เช่นกันนะครับ ก็ คลิกนะครับ แล้วก็เอาป๊อปด้วยแล้วกัน ป๊อป ขึ้น ช้าๆเหมือนกันครับ นี่ครับ จากนั้น มาคลิกที่ ต้นทางนะครับ ต้นทาง คลิกขวาครับ คลิกขวา เอาแสดงเวลาครับ แสดงเวลา หมายความว่าถ้าเริ่มตรงนี้นะครับ ก็จะ ตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยครับ ก็จะเด้งขึ้นตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ต่อมาครับ เรามาคลิกปลายทาง คลิกขวา นะครับ แสดงเวลาเช่นกันครับ โอเคนะครับ คลิกต้นทาง เราลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดูนี่ แบบนี้ขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ เราลองปรับตัวนี้ครับแสดงเวลาตัวนี้ ให้ขึ้นทีหลังลองดูครับ นี่จะขึ้นทีหลังนะครับ ลองเริ่มต้นครับ อ๋อนี่อันนี้ขึ้นทีหลังนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ขึ้นต้นนะครับเราก็ เริ่มลาก ลากมานะครับ ออกมาเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วก็ปรับย่อลงไปครับ โอเคนะครับลองเล่นดูครับ ปึ๊บอ่าต้นทางไปปลายทางนะครับ อันนี้ก็จะหายไป จากนั้นครับ เรามาสร้างเส้นทางนะครับ เราจะสร้างเส้นทางว่า เราจะเดินทางจาก ถนนสมเด็จ พระปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับเราจะไป ราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยนะครับเราจะไปยังไงนะครับ เรามาที่ วาดครับหรือ draw นะครับนี่นะครับ คลิกวาดนะครับ ก็จะมี ปากกาครับ เอาปากกาเอาแบบตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับปากกา เลือกสีแดงนี่แหละนะครับ เลือกสีแดง สีแดงครับมาที่ การตั้งค่าเส้นนะครับเราจะเอาเส้นขนาดเท่าไหร่นะครับ เอาสักเราก็เลื่อนนะครับเอาสัก แปดแล้วกันครับ โอเค ได้แล้วครับ เราก็เริ่มเลยครับ เราจะลากเส้นเราจะให้เดินทางไปอย่างไรนะครับ อย่างเช่นอ่าผมเอาเดินทางมาทางนี้ครับ แล้วก็เลี้ยวขึ้น ถึงนี่เลี้ยวครับ ถึงตรงนี้เลี้ยวแล้วก็ เข้ามา อย่าง มหาวิทยาลัย ราชภัฏนะครับ สวนสุนันทานะครับ จากนั้นครับ คลิกนะครับ ตรงเส้นของเรานี่แหละนะครับ เราจะให้เส้นนี้เคลื่อนไหวครับ เราก็มาที่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวนะครับ แล้ว เราก็เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับป้ายครับ เคลื่อนไหวแบบ ป้ายนะครับคลิกครับ ก็เส้นสีแดงก็จะเลื่อนไปแบบนี้นะครับ เลื่อนไป แต่ทีนี้มันแบบนี้มันเร็วครับ เราก็ปรับความเร็วของมันลงครับ ไปสุดเลยครับ นี่นะครับ สังเกตดูครับ ลองเล่นดูนะครับ สีแดงจะค่อยๆไปครับ นั่นครับ ได้แล้ว จากนั้นครับ เรามาที่องค์ประกอบครับ องค์ประกอบ เรามาเอารถครับ รถเข้าไปวิ่งครับ เราก็มาที่พิมพ์ว่า car top view car top view แล้วกันครับ enter ครับ มาที่กราฟิก คราวนี้เราก็เลือกเอาเลยครับ จะเอารถคันไหนสวยๆนะครับ เป็นรถที่เต็มหัวท้ายนะครับ เรามองมุมมองจากบนลงนะครับ มองจากมุมบนลงนะครับ สมมุติว่าเราจะเอาคันนี้แล้วกัน คลิกครับเลือก จากนั้นเราก็ย่อลดลงครับ ย่อลงให้ขนาดตามที่เราต้องการคลิกนะครับ รถมาเริ่มต้นที่จุดนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ จากนั้นครับ เราก็มาที่เคลื่อนไหวครับ Animation มาตรงนี้ครับ สร้าง Animation ครับ เราจะให้รถวิ่งไปตามเส้นสีแดงครับ สร้าง Animation เราคลิกสร้าง Animation แล้วเราก็ลากรถเราไปครับ ไปตามเส้นครับ เป็นสีแดงลงมา ถึงจุดหมายครับเนี่ยรถเราจะไปแบบนี้นะครับ แต่รถเราจะไปในลักษณะสไลด์ไปข้างๆนะครับ วิธีการครับ เราเปลี่ยนครับ ให้รถเราวิ่งหน้าตรงครับ เรามาตรงนี้ครับ จัดองค์ประกอบตามเส้นทางครับ คลิกมาครับ องค์ประกอบตามเส้นทาง นี่หน้ารถเราก็จะไปนะครับ ขออนุญาตหมุนรถเราไปอย่างนี้ด้วยกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะไปหันหน้าไปถูกทางหรือไม่นะครับ ลองเล่นดูครับปึ๊บเลี้ยว นี่นี่นี่ โอเค เสร็จครับ เสร็จแล้ว จากนั้นครับ ดูมันจะเงียบเงียบไปสักหน่อยใช่ไหมครับ เราใส่เสียงนะครับ ให้มีเสียงรถวิ่งครับ วิธีการนะครับ มาที่องค์ประกอบเหมือนเดิมครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาว่า Car Drive ครับ Car Driving ครับ D R I V I N G อ่า Car Drive นะครับ Car Driving ครับ Enter ครับ เราเลื่อนตรงนี้นะครับ ที่ลูกศรนี้ครับ ไปหาคำว่าเสียงครับ เสียง นี่เสียงครับ ก็จะมีเสียงนะครับ ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม อ่ะให้เรานะครับ ลองฟังเสียงดูก็คลิกตรงนี้ครับ Car Drive to หรือ Car Drive by อ่าถือว่าเราเลือกแล้วครับสมมติผมเอาตัวนี้ครับ เราคลิกตรงนี้นะครับที่เริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มเสียงตรงไหนนะครับ แล้วเราก็มาเลือกเอาครับ คลิกตรงนี้ครับ เลือกเสียงครับ อ่า เสียงมาแล้วครับ แถบเสียงมาแล้วครับ ลองเล่นดูครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีการสร้าง Animation การเดินทางนะครับ ด้วยรถยนต์มี จี พี เอส บอกตำแหน่งนะครับ จากต้นทางไปถึงปลายทางครับ เทคนิคง่ายๆจาก Canva นะครับ ในการสร้าง Animation อีกวิธีหนึ่งนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับนำไปปรับใช้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ